อุ๊ย เพจดังหย่อนประโยคเด็ดสะเทือนวงการบันเทิงอีกแล้ว ไม่ต้องพัก มีเรื่องให้เผือกอีกแล้ว ช่วงนี้วงการบันเทิง ร้อนฉ่าเต็มไปด้วยประเด็นต่างๆ นานา และที่มีมากสุดในช่วงนี้คือ ประเด็นเรื่องความรัก รักรักเลิกเลิกมือที่3แฉพฤติกรรม ล่าสุดเพจดังเจ๊มอย108ก็ไม่อยู่เฉยออกมาโพสต์ประโยคเด็ดผ่าน Facebook บอกว่าจากนี้จะมีข่าวดาราเลิกกันหลายคู่เลยแหละ การไม่ลงรูปคู่ไม่แท็กหากันนี่มันส่อแววจริงๆ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นทั้งบอกว่างงเหมือนกัน เลิกก็ออกมาบอกสิ มันจะไปยากอะไรก็แค่คนไม่รักกันทำให้พวกเรา ไม่ได้หลับไม่ได้นอนหลายวันทำไม การลงรูปคู่บ่อยๆ ก็ใช่ว่าสามีตัวเองไม่มีกิ๊กนะคะ เห็นมาเยอะ ลงรูปกลบข่าวสร้างภาพเป็นกำลังใจให้ทุกคู่รักทุกคู่นะคะ เบื่อก็เลิกธรรมดาฉันสนใจแค่คู่เดียวรอเขาประกาศก่อนจะหัวเราะให้ฟันโยกเลย ยังไม่อยากขำตอนนี้กลัวได้กินอาหารหมา เป็นต้น